ละค่ะคุณผู้ชมคะคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูที่ออสเตรียกันบ้างนะคะอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่าในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะออสเตรียเนี่ยเขาจะมีการใช้มาตรการล็อกดาวน์เป็นครั้งที่ 2 ทุกพื้นที่ของประเทศเลยหลังจากที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพิ่มสูงขึ้น
Für die nächsten
นี่เป็นรายงานข่าวล่าสุดจากกรุงเวียนนาประเทศ
2,5 Wochen von kommenden Dienstag bis einschließlich Sonntag, den 6.
ออสเตรียนะคะ ก็รายงานกันมาตั้งแต่ 15 พฤศจิกายนแล้วค่ะว่านายกรัฐมนตรีเซบาสเตียน
Dezember, wird es daher einen zweiten Lockdown wie im Frühling geben.
คัว ร์ส แถลงผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่ง ชาติเมื่อ วันเสาร์ว่าตั้งแต่
Zusätzlich zu den aktuellen Maßnahmen gibt es daher
อังคารที่ 17 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม
folgende Verschärfungen. Erstens,
ทุกพื้นที่ใน
neben Gastronomie und
ออสเตรียจะอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดเป็นครั้งที่ 2 ของโควิด -19 โดยผู้นำออสเตรียยอมรับค่ะว่าจาก77%ของผู้ป่วยกลุ่มใหม่เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคยังไม่สามารถติดตามผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดได้ขณะเดียวกันเขาบอกได้ว่าการที่ประชาชนยังคงใช้ชีวิตแทบเป็นปกติถึงแม้ภาครัฐจะใช้มาตรการล็อกดาวน์ชุดเล็กที่รวมถึงมาตรการเคอร์ฟิวทั่วประเทศตั้งแต่ 2 สัปดาห์ที่แล้วระหว่างเวลา 20 น.ถึง 6 น.ส่งผลให้รัฐบาลต้องเพิ่มความเข้มงวดซึ่งข้อบังคับส่วนใหญ่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ยังคงเดิมค่ะคือการเดินทางออกจากบ้านต้องเป็นไปด้วยเหตุผลจำเป็นเท่านั้นร้านอาหารและคาเฟ่ต้องปิดให้บริการภายในร้านอนุญาตเพียงจำหน่ายกลับบ้านหรือส่งตามบ้านขณะที่การพบปะสังสรรค์ระหว่างกลุ่มคนตั้งแต่ 2 ครัวเรือนขึ้นไปไม่ได้รับอนุญาตการพักค้างคืนตามโรงแรมต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ด้านธุรกิจหรือภาระงานที่จำเป็นเท่านั้นส่วนโรงภาพยนตร์โรงละครและโรงยิมต้องปิดทำการค่ะสำหรับสถานศึกษาและศาสนสถานยังคงเปิดได้ตามปกตินะคะแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดโรงเรียนตั้งแต่ระดับมัธยมต้นจนถึงมหาวิทยาลัยก็ให้กลับไปเรียนออนไลน์ค่ะขณะเดียวกันภาครัฐได้ขอความร่วมมือกับบริษัทเอกชนให้ช่วยกันจัดสรรเวลาและภาระงานให้สามารถทำจากที่บ้านได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยซึ่งออสเตรียนี้พบผู้ป่วยใหม่เฉลี่ยวันหนึ่ง 1,000 คนตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นไม่ต่ำกว่าวันละ 5,000 คนตั้งแต่เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะคะเท่าที่เมื่อสักครู่นี้ดิฉันเข้าไปดูตัวเลขที่ Worldometer เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้นี่ที่ออสเตรียติดอันดับเป็นประเทศที่ 36 ของโลกแล้วด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อสะสม
Für die nächsten 2,5 Wochen
200,000 กับอีกเกือบจะ
von kommenden Dienstag
4,000 คนนะคะ คราวนี้เดี๋ยวลองไปดู
bis einschließlich Sonntag, den 6.
ที่อิตาลีกันต่อเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะที่อิตาลี
Dezember,
เมืองนาโปลีและเมืองฟลอเรนซ์ซึ่งถือเป็นเมืองใหญ่ 2 แห่งล่าสุดของอิตาลี เห็นว่าจะถูกเลื่อนระดับเข้าสู่พื้นที่สีแดงแล้วนะคะ ซึ่งก็หมายถึงมีอัตราการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในระดับที่วิกฤตตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้าค่ะ รายงานข่าวจากกรุงโรมประเทศอิตาลีระบุเลยว่ากระทรวงสาธารณสุขของอิตาลีเขามีการออกแถลงการณ์ว่าแคว้นคัมปาเนียซึ่งมีเมืองเอกคือเมืองนาโปลีและแคว้นทอสคานาหรือทัสคานีที่มีเมืองเอกคือเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยเตรียมเข้าสู่การเป็นพื้นที่สีแดงจากวิกฤตโรคระบาดโควิด-19 นับตั้งแต่วันอาทิตย์นี้เป็นต้นไปค่ะสำหรับแคว้นซึ่งอยู่ในกลุ่มนี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว รวมถึงแคว้นลอมบาร์เดียซึ่งมีเมืองมิลานเป็นเมืองเอก และแคว้นคาลาเบรียซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของอิตาลี หรือส่วนที่เขาเรียกกันว่าเป็นรองเท้าบูทมีเมืองเอกคือเมืองคาตันซาโรซึ่งตอนนี้รัฐบาลอิตาลีกำหนดเกณฑ์ควบคุมโรค 3 ระดับหรือ tier 3 ขั้นเมื่อต้นเดือนสำหรับขั้นต่ำสุดเนี่ยจะเป็นสีเหลืองค่ะ สูงขึ้นมาจะเป็นสีส้มและสูงที่สุดคือสีแดงสำหรับที่แคว้นลาซิโอหรือลาซิโอสถานที่ตั้งของกรุงโรม และแคว้นเวเนโตซึ่งมีเมืองเอกคือเวนิสนั้นเป็นพื้นที่ไม่กี่แห่งที่ยังคงอยู่ในระดับสีเหลืองนะคะ ส่วนที่โรมาเนียเมื่อวานคุณผู้ชมขาเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะ หลังจากที่มีการรายงานข่าวว่าเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นภายในโรงพยาบาลสำหรับรักษาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในเมืองพีตรานีม ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของโรมาเนียส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 10 ศพ และบาดเจ็บสาหัสอีกหลายรายหนึ่งในนั้นเป็นหมอที่พยายามช่วยเหลือผู้ป่วย จนตัวเองถูกไฟคลอกรุนแรงอาการวิกฤตทีเดียวค่ะ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ดับเพลิง พร้อมด้วยรถดับเพลิงหลายคัน กระจายกำลังทั่วบริเวณโรงพยาบาล ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคาดว่าสาเหตุเพลิงไหม้อาจจะเกิดจากปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร แต่ว่ายังไงก็ตาม เจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไป ซึ่งขณะนี้โรงพยาบาลก็ยังคงเปิดให้บริการรักษาผู้ป่วยโควิด-19 ในพื้นที่ต่อไป แต่ว่าเขามีการย้ายผู้ป่วยไปดูแลที่ชั้นอื่นๆของอาคารแทนที่ชั้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ